วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงส้มชะอมกุ้งกันนะคะ สิ่งสำคัญของแกงส้มเครื่องแกงค่ะ เราต้องมีเครื่องแกงที่อร่อยข้นประมาณหนึ่ง ความข้นได้มาจากไหนคะ นอกจากเครื่องแกงแล้วก็จะมีเนื้อปลา เราจะใช้เนื้อปลาต้ม แล้วก็ไม่เอาหนังนะคะ แกะเอาแต่เนื้อไม่ให้มีกลิ่นคาว แล้วก็จะมีกุ้งแห้งป่นเพิ่มมาอีกนิดนึง ก็จะช่วยให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการเอากุ้งต้มเนี่ยมาตำในเครื่องแกง ไม่ใช้ปลาต้มก็ได้ค่ะ ปลาเนี่ยจะต้มหรือจะนึ่งได้หมด แต่ว่าเราใช้แต่เนื้อ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแกงส้มชะอมกุ้งกันค่ะ เราตำเครื่องแกงส้มกันก่อนเลยนะคะ อ่า พริกไทยเยอะหน่อย ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ แห้ง เม็ดใหญ่ อันนี้พริกขี้หนูแห้งนะคะ เม็ดเล็ก เกลือขาดไม่ได้นะคะ กระชายนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ปลาสำคัญมากเลยนะคะ กระชายเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้ดีค่ะ ใส่หัวหอมนะคะ ตอนนี้ก็ละเอียดดีแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือเนื้อปลานะคะ แล้วก็กุ้งแห้งป่นนะคะ บี้ให้เข้ากันนะคะ ใส่กะปิลงไปค่ะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราตอกไข่กันก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยนำชะอมเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะทอดไข่กันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาชะอมใส่ลงไปได้เลย เกลี่ยให้หนาเท่าๆกันนะคะ เอาละค่ะ อีกด้านหนึ่งก็สุกแล้วนะคะ เราก็กลับอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ เอาเป็นชิ้นพอคำนะคะ นี่ค่ะ ขนาดที่รับประทานเข้าปากได้พอดีนะคะ เราก็เริ่มแกงส้มกันเลยค่ะ เอาน้ำซุปใส่หม้อนะคะ เมื่อเราตั้งน้ำซุปเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ คนให้เครื่องแกงละลายนิดนึงนะคะ น้ำเดือดแล้วเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็ใส่ลงไป น้ำปลาใส่ตอนเดือดนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ คนให้เครื่องปรุงละลาย ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนใส่กุ้ง อย่าคนนะคะ กุ้งเราสุกแล้ว เรามีน้ำมะนาวอยู่ค่ะ ใส่สุดท้ายอย่าใส่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขมค่ะ ชะอมนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลย เพราะว่าจะได้ดูดน้ำ กดให้จมนะคะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็เอาชะอมลงใส่ก่อนค่ะ เอ่อวิธีการทำไม่ยาก แล้วความอร่อยก็อยู่ที่น้ำแกงนะคะ รวมถึงทุกอย่างที่อยู่ในจาน วัตถุดิบต้องสดนะคะ รสชาติสามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน เห็นแล้วว่าทำไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะคะ เราก็มาเรียนแกงส้มชะอมกุ้งกันนะคะ